พบกับกรุสยองอีกเช่นเคย และในวันนี้ กรุสยองได้พาเพื่อนๆทุกท่าน มารับชม 5 อันดับรูปถ่ายติดผีที่ชัดที่สุด ที่กรุสยองได้รวบรวมมาไว้ให้ทุกท่านได้รับชมกัน ขอให้ทุกท่านรับชมเพื่อความบันเทิงนะครับ และอย่าลืมเรียกวิจารณญาณมานั่งอยู่ข้างๆในระหว่างที่ดูคลิปนี้ด้วย
อันดับที่ห้า
ภาพนี้มันได้ถูกโพสต์ลงในเว็บไซต์ Reddit โดยผู้ใช้งานรายหนึ่ง และในเวลาต่อมา มันก็ได้รับความสนใจจากผู้คนเป็นจำนวนมาก ซึ่งที่มาของภาพนี้นั้น ผู้ที่โพสต์ก็บอกว่า ภาพนี้คือภาพลุงของเขา ที่ได้ถ่ายไว้ในช่วงระหว่างปี 1970 ถึงปี 1980 ซึ่งสถานที่ที่ถ่ายภาพนี้ก็คือ บริเวณแกรนด์แคนยอนนั่นเอง โดยในภาพเราจะเห็นว่า มีผู้ชายคนหนึ่งกำลังยืนอยู่ตามลำพัง และหันมายิ้มให้กล้อง ซึ่งก็คือลุงของเขา แต่ถ้าเรามองดูให้ดี ก็จะพบว่ามีใครบางคนยืนอยู่ในบริเวณแนวพุ่มไม้ โดยรูปร่างลักษณะของบุคคลนั้นก็คือ มีขนาดตัวที่ค่อนข้างจะสูง และสวมชุดคลุมสีดำอีกด้วย ซึ่งก็แน่นอนว่าไม่มีใครรวมถึงลุงของเขา รู้ว่าบุคคลนั้นคือใคร และมาปรากฏตัวในรูปนี้ได้อย่างไร
อันดับที่สี่
นี่คือรูปถ่ายหมู่ของฐานทัพแห่งหนึ่ง ซึ่งฐานทัพแห่งนี้เป็นฐานทัพสำหรับนักบินของกองทัพโดยเฉพาะ และก่อนหน้าที่จะถ่ายรูปนี้เพียงไม่กี่วัน ช่างเครื่องคนหนึ่งในฐานทัพ ก็ได้ประสบอุบัติเหตุ และได้เสียชีวิตไปในที่สุด และภาพนี้ถ้าหากมองผิวเผิน มันก็จะเหมือนเป็นภาพถ่ายปกติทั่วไป แต่ถ้าเราสังเกตดูให้ดี บริเวณด้านหลังของนายทหารคนหนึ่ง จะพบว่ามันได้ปรากฏใบหน้าของใครบางคนอยู่ทางด้านหลังเขา ซึ่งทุกๆคนต่างก็มีความเห็นกันว่า คือช่างเครื่องคนนั้นนั่นเอง โดยที่ภาพนี้ก็ได้ถูกถ่ายไว้ในช่วงประมาณปี 1919
อันดับที่สาม
นี่เป็นภาพที่มาจากเว็บไซต์ Reddit อีกเช่นเคย และผู้ที่โพสต์ภาพนี้ก็ได้เล่าว่า มันคือภาพที่ถ่ายโดยปู่ของเขา โดยที่ในอดีตนั้น ชิงช้าตัวนี้จะอยู่บริเวณด้านหลังของบ้านปู่เขา และมันก็มักจะแกว่งไปมาได้เองอยู่เป็นประจำ แม้ว่าบริเวณนั้นจะไม่มีลมพัดผ่านเลยก็ตาม ปู่ของเขาจึงได้ถ่ายรูปชิงช้าตัวนี้ไว้อยู่เสมอ ในยามที่มันนั้นแกว่งไปมาและในที่สุดมันก็ได้เกิดเรื่องราวที่น่าขนหัวลุกในวันหนึ่ง เพราะเมื่อปู่ของเขาได้ถ่ายภาพชิงช้าไว้ มันก็ได้ปรากฏเป็นเงาของเด็กหญิงคนหนึ่ง ที่กำลังนั่งอยู่บนชิงช้านั้น ทั้งๆที่ความเป็นจริงแล้ว ตัวชิงช้าก็ไม่ได้มีใครนั่งอยู่เลย มันจะเป็นเรื่องจริงหรือไม่ ก็ไม่มีใครรู้ได้ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ
อันดับที่สอง
ครอบครัวหนึ่งได้พาสมาชิกในครอบครัวของเขาไปเที่ยวพักผ่อนในทะเลสาบแห่งหนึ่ง จากนั้นจึงได้ลงไปเล่นน้ำในทะเลสาบกันอย่างสนุกสนาน และก็แน่นอนว่าย่อมไม่พลาดที่จะถ่ายรูปสวยๆ เพื่อเก็บไว้เป็นความทรงจำที่ดี แต่เมื่อนำฟิล์มไปล้างออกมาก็ต้องพบว่า บริเวณที่พวกเขาถ่ายรูปกันนั้น มันได้มีเด็กคนหนึ่งที่มาจากไหนก็ไม่รู้ และก็ได้มาร่วมถ่ายรูปกับพวกเขาอีกด้วยซึ่งมันก็เป็นไปไม่ได้ เพราะในตอนนั้นพวกเขาไม่สังเกตเห็นเด็กคนนี้เลยแต่อย่างใด
อันดับที่หนึ่ง
คริส เลดเบอร์เตอร์ เขาได้ถ่ายภาพปู่ของเขา ซึ่งกำลังรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง โดยที่ปู่ของเขานั้นป่วยเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย และจะมีชีวิตอยู่ได้อีกไม่นาน และในวันนั้น เขาและญาติคนอื่นๆก็ได้มาเยี่ยมคุณปู่ และสวดภาวนาให้ปู่ของเขาอีกด้วย แต่เมื่อเขาได้มาดูภาพนี้อีกครั้ง ก็ต้องแปลกใจเป็นอย่างมาก เพราะมันได้มีร่างลึกลับร่างหนึ่ง ปรากฏอยู่ในภาพนี้ด้วย โดยร่างนั้นดูคล้ายกับแม่ชีหรือนักบวชในศาสนาคริสต์ จากนั้นเขาจึงได้ไปสอบถามพยาบาลคนหนึ่งที่ทำงานอยู่ที่นี่ และพยาบาลคนนั้นก็ได้บอกว่า มีผู้ป่วยอีกหลายคนที่พบเจอเหตุการณ์ลักษณะนี้ โดยเจ้าหน้าที่ที่นี่หลายคนก็คิดว่า อาจจะเป็นบางสิ่งบางอย่างที่คอยปกป้องคุ้มครอง และคอยนำทางผู้ป่วยที่กำลังจะจากโลกนี้ไปนั่นเอง รับชมจบแล้ว อย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยกันที่ด้านล่างคลิปวิดีโอ หากท่านชอบคลิปของเรา ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดติดตาม พร้อมทั้งกดไลค์แฟนเพจกรุสยอง เพื่อเป็นกำลังใจให้กรุสยองด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกรุสยองครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า